วสสตรังเรานี้
เป็นน้องใหม่
จัดตั้ง TO BE
เมื่อปี ห้าหก
เมื่อปี ห้าหก
ซึ่งจัดตั้งยังไม่ถึงปี
สี่คน
สี่คน สี่คนได้มาสี่คน สี่คน สี่คน สี่คนได้มาสี่คน
สวัสดีค่ะ จอมแจมณฐาวรันมาจากจังหวัดชัยภูมิเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ พาวอินทิรามาจากโคราชด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ อุ๋มอิมค่ะ กัญญกรค่ะ มาจากหนองคายนะคะ
สวัสดีค่ะ ตักกี้นันทิยามาจากจังหวัดราชบุรีค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเราชมรม TO BE Number One วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง
ซึ่งเป็นสถานศึกษาระดับอุดมศึกษา
ตั้งอยู่ที่ แปดสิบเก้า หมู่ที่ สอง
ตำบลควนธานี อำเภอกันตัง
จังหวัดตรังค่ะ
ชมรม TO BE Number One วสสตรังดำเนินงานตามพระดำริของ
สมหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานโครงการ
เพื่อรณรงค์และป้องและแก้และป้องกันปัญหายาเสพติด
ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนมีความกล้าแสดงออกตามความที่ถนัด
โดยมีผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุน
ดังคำกล่าวที่ว่าเด็กนำผู้ใหญ่หนุน
เด็กนำผู้ใหญ่หนุน
และดำเนินงานตามภายใต้กลยุทธ์สามกและสามยุทธศาสตร์
สามกสามยุทธศาสตร์ ด้วยแรงบันดาลใจตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ส่งเสริมกิจกรรมเน้นนำวิชาการร่วมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
มีภารกิจมีภารกิจที่ต้องดำเนินการนั่นก็คือ
หนึ่ง รณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมในการป้องกันในการป้องกันปัญหาภัยยาเสพติด
สอง สร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจและองค์ความรู้ให้แก่นักศึกษา เพื่อเป็นรั้วป้องกันยาเสพติด
สาม สร้างและพัฒนาเครือข่ายชมรม TO BE Number One
และมีนโยบายของเรานั่นก็คือ
หนึ่ง สมาชิกมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์
สอง ส่งเสริมและพัฒนาความสามารถของสมาชิกให้เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
สาม ให้ความรู้แก่สมาชิกและชมรมประชาชนทั่วไปอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมคุณผู้ชม โปรดทราบโปรดทราบและโปรดทราบ
ชมรมของเรานะคะดำเนินงานตามหลักสามกนี่ไงกหนึ่งกรรมการ
กรรมการ คณะกรรมการดำเนินงานประกอบด้วย ประธาน รองประธาน เลขานุการ เหรัญญิก ประชาสัมพันธ์ ปฏิคม และกรรมการที่ปรึกษาผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
เอ๊ยยังยังยังไม่หมดเลยค่ะ ยังมีคณะอนุกรรมการฝ่ายต่างๆ อีกมากมาย นั่นก็คือ หนึ่ง ฝ่าย จัดหาทุน สอง ฝ่ายจัดกิจกรรม สาม ฝ่ายประชาสัมพันธ์ สี่ ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ และ ห้า ฝ่าย
สอดส่อง
ฝ่ายสอดส่องดูแลและดำเนินงานค่ะ
คณะกรรมการชมรมเหล่านี้นะคะร่วมกว่า สามสิบ ชีวิต ร่วมกันเป็นแกนนำในการกำหนดนโยบายและจัดทำแผนงานประจำปีของชมรมค่ะ
กสองกองทุน
กองทุน
รายรับของกองทุนได้มาจาก
สมาชิกสมทบ
และนำไปใช้จ่ายตามระเบียบข้อบังคับของชมรมได้แก่
ค่าบริหารจัดการชมรม
จัดกิจกรรมต่างๆให้เยาวชน
และจัดสวัสดิการช่วยเหลือสมาชิกตามมติของคณะกรรมการ
ปัจจุบัน ชมรมของเรามีกองทุนมียอดเงินคงเหลือทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งฝากไว้กับธนาคารกรุงไทยสาขาตรัง โดยมีการประเมินแบบ สองในสาม
และมีการบริหารจัดการกองทุนอย่างโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้เลยค่ะ
กสาม กิจกรรม
กิจกรรม
ชมรมได้จัดกิจกรรมตามแผนงานและโครงการ ภายใต้สามยุทธศาสตร์หลักนั่นก็คือ
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสค่านิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ
คือการเดินรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติด
จัดกิจกรรม To Be เสียงตามสายให้ความรู้ประชาสัมพันธ์ เสียงตามสายในประจำทุกๆวันค่ะ
โอ้ ทุกวันเลย
ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง แปดโมงนะคะ
จัดกิจกรรมการแสดงบนเวทีเนื่องในวันสำคัญต่างๆ เช่น วันพ่อ วันแม่ วันครู วันเด็กแห่งชาติ เพื่อสร้างความตระหนักและปลุกจิตสำนึกในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
และเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาและประกวด To Be Number One Idol
กิจกรรมดูแลสิ่งแวดล้อมภายในวิทยาลัยและชุมชน
ยุทธศาสตร์ที่สอง การสร้างเสริมภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กและเยาวชน กิจกรรมประกอบด้วย
จัดอบรมให้ความรู้ พัฒนาทักษะเกี่ยวกับการป้องกันภัยยาเสพติด
จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมค่ะ ได้แก่
กิจกรรม To Be Number One ร่วมกันพัฒนาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันพ่อและวันแม่แห่งชาติ
กิจกรรมปลูกต้นไม้ลดภาวะโลกร้อนสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับวิทยาลัย
และกิจกรรมที่สำคัญนั่นก็คือ การจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในวิทยาลัยภายใต้กลยุทธ์
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่ายป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดประกอบด้วย
การพัฒนาศักยภาพแกนนำชมรม ด้วยการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานของชมรม To Be Number One
กิจกรรมการศึกษาดูงานชมรมดีเด่นและชมรมต้นแบบในงานมหกรรมรวมพลสมาชิก To Be Number One ภาคใต้สุราษฎร์ธานีค่ะ
จากการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะทำให้ชมรมของพวกเรามีรางวัลอีกมากมายและประสบความสำเร็จนั่นก็คือ
จำนวนสมา ชิกของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกๆปี ตอนนี้มาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
และจำนวนกลุ่มเสี่ยงลดลงลดลงและลดลงค่ะ
ชมรมได้จัดกิจกรรมตามแผนงาน โครงการครอบคลุมทุกกิจกรรม
และนี่คือรางวัลแห่งความสำเร็จของพวกเรา
เป็นตัวแทน To be number one idol ของจังหวัดตรังไปแข่งถึงระดับภาคใต้
และชนะเลิศมหกรรมกีฬา ชนะเลิศวอลเลย์บอลชายในมหกรรมกีฬาคนพันเฮลครั้งที่ สาม ค่ะ
รางวัลชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงมหกรรมคนพันเฮลครั้งที่ สาม ค่ะ
ชนะเลิศคะแนนรวมการแข่งขันกีฬาเปตองมหกรรมคนพันเฮลครั้งที่ สาม ค่ะ
ชนะเลิศบาสเกตบอลหญิง มหกรรมคนพันเฮลครั้งที่ สาม ค่ะ
และชนะเลิศ Healthy Smart Guy ในมหกรรมคนพันเฮลครั้งที่ สาม เช่นกันค่ะ
เย้ พวกเราขอขอบคุณโครงการ To be Number One
ในทูลกระหม่อมหญิงของเรา
ที่ช่วยให้นักศึกษา วสสตรังประสบความสำเร็จ และเดินไปถึงฝันของตัวเองส่งผลให้นักศึกษา วสสตรัง เป็นวิทยาลัยแห่งความสุข
เอ๊ะ มีปัจจัยอะไรนะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จได้มากมายขนาดนี้
ก็คณะกรรมการของเราเข้มแข็ง ทุ่มแรงทุ่มใจสุดฤทธิ์สุดเดชไงค่ะ แม้จะ
แน่นอกต้องยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปด้วยใจถลอก
หยุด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 แน่นออกได้นะ แต่ห้ามยกออก
แต่พวกเราก็ไม่เคยยก To be number one ออกไปจากใจพวกเราเลยนะ และอีกอย่างหนึงนะคะ มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่าน และหน่วยมีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่คอยสนับสนุนพวกเราอย่างเต็มที่
และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นคือ นายไพบูลย์ชาวสวนศรีเจริญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรัง เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนกิจกรรมของเราตลอดมาเลยค่ะ
แล้วจะทำยังไงให้ชมรมของเรายืนอยู่แบบนี้ตลอดไปล่ะคะ
อ๋อไม่ยากเลยค่ะ เราก็จัดกิจกรรมตามแผนงานประจำปี จัดทุกๆเดือนเลยนะคะ อย่างน้อยเดือนละครั้งค่ะ
แล้วก็หารายได้เข้ากองทุนเยอะๆด้วยนะเธอ
และคอยติดตามประเมินผลดำเนินงานอย่างต่อเนื่องด้วย
คือทำ ทำ ทำอย่างนี้ค่อยพอหรอกนะต้องประชาสัมพันธ์ให้มาก
แล้วขยายขยายขยาย
ไปขายไปให้ทั่วและในต่างจังหวัด หรือไม่ก็ไปต่างประเทศเสียเลยดีเปล่า
ดีค่ะ สุดยอด
พวกเราเป็นหนึ่ง เป็น To be number one พวกเราสร้างสรรค์สร้างสรรค์ในสิ่งดี พวกเรายืนอยู่ยืนอยู่ผู้ความดี พวกเราน้องพี่ชาว To be วสสตรังขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
We are To be number one
จบแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอผลกันเอ้ยอย่าเพิ่งลงค่ะ ยืนฟังความคิดเห็นของท่านคณะกรรมการก่อนนะคะ จบแล้วสำหรับการสาธารณสุขสิรินธรเอ้ยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังนะคะขออนุญาตยืนห่างๆนะคะ มองมากขอบอก อย่าเข้าใกล้พี่นะคะ ไม่ใช่อะไรพี่จะมองไม่ใช่น้องหมองนะคะอ่ะขอไมค์ให้ท่านกรรมการค่ะ พี่แค่อย่าเครียดนะคะ พี่แค่ใจร่มๆ
ค่ะก็ เรียนท่านผู้อำนวยการไพบูลย์ชาวสวนศรีเดินนะคะ ท่านรองทั้งสองท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็หลาย ๆ กิจกรรมที่ท่านได้ติดตามนะคะให้การสนับสนุนชมรม To Be Number One ทุกๆชมรมแล้วก็ทั้งของจังหวัดด้วยนะคะ แล้วก็ตามไปถึงระดับภาคก็ไปสังเกตการอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ก็ขอชื่นชมที่วสสตรังนะคะตั้งใจที่ เต็มเปี่ยมนะคะแน่วแน่มากนะคะที่จะมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะ ก็ขอชื่นชมนะคะทุก บุคลากรนะคะ ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่สนับสนุนให้ น้องๆเยาวชนนะคะหลานๆแล้วนะคะ ตอนนี้หลานๆลูกๆหลานๆนะคะ ได้มายืนอย่างสง่าผ่าเผยในในในเวทีแห่งนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าต่อไปนะคะสู่ระดับภาคใต้นะคะ เนื่องจากว่าระดับอุดมศึกษาเรามีที่เดียวนะคะที่ได้มายืนอยู่บนที่ของจังหวัด เพราะฉะนั้นก็ต้องน้อมรับและก็โดนบังคับให้ไประดับภาคใต้นะคะ ด้วยความจำยอมนะคะ เพราะว่าต้องเป็นพันธสัญญาว่าถ้าเกิดหลุดเข้ามาเวทีแห่งนี้แล้วนะคะ จะต้องต่อไปถึงภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานีภายในเดือนกุมภาพันธ์ห้าแปดนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ทำอยู่นะคะ แล้วก็ขอให้ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนที่ยังขาดตกบกพร่องในส่วนของเกณฑ์นะคะ ก็ให้ไปดูรายละเอียดเพิ่มขึ้น แล้วก็หาเวลามาพบปะกันในที่ทำการของชมรม แล้วก็ที่ศูนย์เพื่อนใจให้มากขึ้นก่อนที่จะไปภาคใต้ แล้วก็เริ่มขยายเครือข่ายรอบๆชุมชนนะคะที่เป็นที่ตั้งของวิทยาลัย แล้วก็ขยายไปสู่อำเภออื่นนะคะ เพื่อที่จะเก็บผลงานเข้าไปแข่งขันกับเพื่อน เพราะว่าในระดับภาคใต้เนี่ยคู่แข่งของเราจะ เข้มแข็งนะคะ เข้มแข็งมากนะคะ เข้มแข็งมากและมีผลงานที่เด่นชัด เราต้องสร้างสรรค์ของเราเองนะคะ เราสามารถที่จะไปดูต้นแบบจากเพื่อนๆสมาชิกชมรมที่เขามีอยู่แล้วได้ แต่เราต้องมาทำเป็นของตัวเราเองนะคะ อย่าไป เอาที่มันเป็นของเขาโดยตรงมาทำนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรที่ว่าเขาขึ้นเวทีระดับภาคมาแล้ว ตรงนั้นกรรมการเป็นคนคนเดียวกันชุดเดียวกันทุกๆปี เขาจะรู้ว่าเราเอามาจากตรงไหนนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราทำเป็นของเราเอง ให้เป็นตัวของวสสตรังมากที่สุดนะคะ อะไรที่มีอยู่ในวสสตรังก็เอาไปโชว์ตรงนั้น แล้วก็ใช้คอนเซปต์นะคะของวสสตรังให้มากที่สุดนะคะ ที่จะสร้างสรรค์ตรงนั้นขึ้นมา อะไรนี้ทีนี้ในส่วนของวันนี้นะคะพนักอยากจะแนะนำในส่วนของหัวข้อที่คณะกรรมการจะให้คะแนนในวันนี้นะคะจะมีส่วนที่ยังตกไปนะคะ ที่ยังเก็บไม่หมดก็ในเรื่องของการจัดทำแผนนะการประเมินแผนว่าเราได้ทำกิจกรรมครอบคลุมไหมตามแผนที่เราตั้งไว้ในปฏิทินแต่ละเดือนนะคะ ตรงนี้ก็ไปทำนิดนึงแล้วก็ระวังข้อมูลที่มันค้านกัน ที่เรานำมาเสนอตอนแรกว่าเราตั้งว่าปีห้าหกแต่ผลสำเร็จของงานเนี่ยไปแข่งนู่นแข่งนี่มาย้อนหลังไปแล้วก็มาเป็นผลสำเร็จตรงนี้เราต้องระวังเราก็ต้องย้อนการตั้งชมรมให้เข้ากับ ผลงานของเราที่เรามานำมาเสนอ เพราะว่าเรามาหลายรางวัลมากและครั้งโน้นครั้งนี้ต้องต้องเช็คดีๆนะคะข้อมูลตรงนี้เผื่อเผื่อมันพลาดไปนะคะต้องต้องดูดีๆนิดนึงแล้วก็ในส่วนของ อ่า การรายรับนะคะรายรับของกองทุนมารับทราบว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มดำเนินการกองทุนตรงนี้ แต่ระวังในส่วนของถ้าไประดับภาคเนี่ยในแต่ละเดือนพยายามหารายได้ด้วยตัวของชมรมเองนะคะพยายามทำเป็นกล่อง กล่องเปิดหมวกอะไรประมาณนี้ค่ะเดินสายเลยตามบิ๊กซีตามโรบินสันตามที่สาธารณะตามถนนคนเดินหน้าสถานีรถไฟลูกเริ่มเก็บเลยนะคะเริ่มเก็บวันละร้อยบาทสองร้อยบาทถือว่าเป็นกิจกรรมที่ชมรมหามาได้เองนั่นเป็นจุดสุดยอดที่กรรมการจะให้คะแนนตรงนี้ไม่ได้คิดว่าจำนวนจะต้องเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนแต่คิดอยู่ว่าสิบบาทยี่สิบบาทที่ลูกไปเดินมาหาเองแล้วก็เป็นการสร้างให้ประชาชนรู้ว่าเรามีชมรม TO BE Number One ตรงนั้นจะเป็นคะแนนเก็บของเราเป็นอย่างดีนะคะตรงนั้นก็ก็เริ่มที่จะจดบันทึกทำทะเบียนไว้ว่าเราเนี่ยไปหารายรับมาจากมาเข้ากองทุนโดยวิธีการไหนบ้างนะคะจำนวนเท่าไหร่ในแต่ละเดือนแล้วก็สรุปยอดออกมาจนกว่าจะไปถึงระดับภาคในปีห้าแปดนะคะตรงนี้เริ่มทำเลยเดือนอย่างน้อยต้องเปิดหมวกหรือว่าหารายได้โดยวิธีการอื่นอย่างน้อยสักสองครั้งนะคะตรงนี้หาเวลาแต่ว่าในการเรียนของลูกๆที่วสสมันก็แน่นอยู่แล้วแต่ต้องจัดเวลาเรียนให้ดีเพราะว่ากิจกรรมตรงนี้เป็นกิจกรรมเสริมเพราะฉะนั้นการเรียนก็จะต้องเป็นหลักเหมือนเดิม TO BE Number One ไม่ได้สนับสนุนให้นักนักศึกษาทำเกรดลดลงจากเดิมเมื่อเข้าสู่ TO BE Number One แต่เราจะต้องดูแลสมาชิกที่เป็น TO BE Number One ให้มีเกรดดีขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีนะคะอย่าทุ่มเทกับ TO BE Number One มากเกินไปจนการเรียนลดนะคะตรงนี้ไม่สนับสนุนนะคะเพราะฉะนั้นต้องจัดสรรเวลาให้ดีๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของการนำเสนอนะคะก็ดีนะคะมีการเปิดตัวนะคะในการเปิดตัวเนี่ยเราก็ใช้จังหวะเพลงเพลงใดเพลงหนึ่งนะคะอาจจะแป๊บหนึ่งนะคะอย่างน้อยๆการเปิดตัวเนี่ยไม่ควรเกินหนึ่งนาทีหรือว่าหนึ่งนาทีครึ่งไม่ต้องใช้เยอะนะคะต่อไปเนี่ยเนื้อหาจะแน่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลือกเพลงที่มันคลึกครื้นที่สุดเท่าที่จะคลึกครื้นได้ก็เลือกมาเลยหนึ่งเพลงนะคะตัดออกมาตัดต่อมาในในต้นไหนก็ได้ที่คนสนใจมากที่สุดแล้วก็เริ่มสวัสดีไปเลยแล้วก็ฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะในส่วนของการแนะนำตัวต่อไปภาคใต้ลูกอย่าบอกว่ามาจากจังหวัดโน้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นลูกจะต้องไปในนามของวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังบอกแต่ชื่อตัวเองชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นแล้วก็รวมยอดตีเดียวว่ามาจากชมรม TO BE Number One วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดตรังเราจะไม่เอาบ้านเกิดของเราทั้งสี่คนมาโชว์บนเวทีแล้วเพราะเราจะไปในนามของจังหวัดตรังนะคะลูกโอเคค่ะเดี๋ยวพนักก้อยติดตามไปดูแลให้ถึงวสสหรือไม่ก็จะนัดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในลำดับต่อไปก็จะดูแลเรื่อยๆโดยมีของผู้ปุ้ยเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็กาตังพิษจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับวสสตรังนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ค่ะเชิญ